กราบสวัสดีท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ดิฉันนางแรมจันทร์ หินเงิน จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการล้านนา วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาทักษะการคำนวณเรื่องร้อยละของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการล้านนา โดยใช้แบบฝึกทักษะ ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มีบทบาทสำคัญในสาขาวิชาชีพของแต่ละสาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาการตลาด สาขาการโรงแรม สาขาการท่องเที่ยว หรือสาขาอื่นๆ ผู้วิจัยอยากให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและแม่นยำ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสาขาวิชาชีพของตัวเองได้สำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษาครั้งนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการคำนวณเรื่องร้อยละของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการล้านนา กรอบแนวคิดในการวิจัยครั้งนี้ ตัวแปรต้นคือแบบฝึกทักษะเรื่องร้อยละ ตัวแปรตามคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการ เรื่องร้อยละสำหรับประชากรที่ใช้ศึกษาวิจัยในครั้งนี้ ได้แก่นักเรียนระดับชั้น ปวช สอง ที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ส่วนกลุ่มตัวอย่าง ผู้วิจัยได้เลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง โดยใช้นักเรียนสาขาภาษาต่างประเทศ ที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ จำนวน สี่สิบ คน เนื่องจากนักเรียนในห้องนี้มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย คือมีการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับอ่อน ระดับปานกลาง แล้วก็การเรียนรู้ที่ระดับสูง คิดว่านักเรียนในสาขาภาษาต่างประเทศห้องนี้สมควรนำมาใช้เป็นกลุ่มตัวอย่างในการวิจัยครั้งนี้สำหรับผลการวิจัยเป็นไปตามตารางดังต่อไปนี้ จากตารางจะพบว่านักเรียนทำแบบทดสอบเรื่องร้อยละก่อนใช้ชุดฝึกทักษะและหลังใช้ชุดฝึกทักษะ ปรากฏว่าก่อนใช้ชุดฝึกทักษะ นักเรียนมีคะแนนต่ำสุด สอง คะแนน หลังใช้ชุดฝึกทักษะ ปรากฏว่าคะแนนต่ำสุดสูงขึ้นกลายเป็น หก คะแนน คะแนนสูงสุดก่อนใช้ชุดฝึกเท่ากับ สิบ คะแนน หลังใช้ชุดฝึกสูงขึ้นเท่ากับ สิบแปด คะแนน ค่าเฉลี่ยของคะแนน คะแนนสอบก่อนใช้ชุดฝึกเท่ากับ สี่จุดสองห้า คะแนน หลังใช้ชุดฝึกสูงขึ้นเท่ากับ สิบสองจุดห้า คะแนน จากการทดสอบสมมติฐานโดยใช้ค่าสถิติ t-test ปรากฏว่าค่า t จากการคำนวณมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหกจุดสาม ส่วนค่า t ที่เปิดตารางณระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกแปด สรุปผลการวิจัยพบว่าแบบฝึกทักษะการคำนวณเรื่องร้อยละทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งนี้มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง การนำกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่องร้อยละไปใช้ ครูผู้สอนควรปรับปรุงให้สอดคล้องกับสภาพของนักเรียนในแต่ละห้องเรียน จึงจะสามารถนำรูปแบบการเรียนรู้ไปพัฒนาประกอบการเรียนรู้ในการเรียนการสอนในสาระการเรียนคณิตศาสตร์ สอง ครูผู้สอนควรเตรียมการสอนตามที่กำหนดไว้ในกิจกรรมการเรียนรู้ล่วงหน้า โดยต้องทำความเข้าใจกับเนื้อหาขั้นตอนการสอน กิจกรรมการเรียนรู้ซึ่งเป็นเครื่องมือการเรียนรู้ที่สำคัญ และควรศึกษาเกี่ยวกับการประเมินจากสภาพจริง เพื่อให้สามารถวางแผนในการจัดและประเมินได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม แบบฝึกทักษะที่ผู้วิจัยได้ศึกษา สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ในชั้นปีอื่นๆ หรือวิชาอื่นๆที่มีเนื้อหาสอดคล้องในเรื่องนี้ เช่น วิชาโครงการหรือวิชาวิจัยเบื้องต้น สำหรับการนำเสนอวิจัยในครั้งนี้ ผู้วิจัยขอยุติเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ